แต่มวยอยู่พอดีมวย
เอาลุงซักใส่
ไปไปค่ายทองกับลุงซักที
ขายทองให้ได้ลุงซัก
นี่ลุงซักอยากเอาไปค่ายแล้วเลย
แล้วจนขายใส่ก็เลยลุงซักมวยบอกเร็วอีกสองเดือน
ไม่ไม่ปานามงี้เอาไปลงทุนจึงงั้นลุงซักว่าลุงซักเหี่ยวทองนี้ได้ไปค่ายก่อน ไปไปไป ไปกับลุงซักที่ไป
แล้วมวยไม่ว่างเลยวันนี้มวยทำการบ้านถ้ามวยไม่ส่งต่อเช้าวันครูให้ติดรอ
เดี๋ยวจึง ลุงซักทำไม่ถูกแล้วไปค่ายร้านไหนเรา
แล้วลุงซักไปที่ห้างทองแม่โม่งโก้งโค้งจับเป็ดนั้น
ห้างทองแม่มงโกงจะเป็ดอ๋อในลาดนั่นเนอะ
เออ เออ
จึงไปไปจึงบอกว่าอันเบื่อ
บอกว่ามาขายทอง
เออเออเดี๋ยวลุงซักไปเองก็ได้เมียนเดี๋ยวตังที่ลุงซักบอกไว้ไงเดี๋ยวเดี๋ยวค่าเช็ดลุงซักเอาไม้นะ
แม่ แม่
อะไรไอ้มวยมาเหมือนแพะยิกทอนมึง
แม่ ยิ่งกว่าแพ้ยิกเธอแล้วแม่เออ
อะไรอ่ะ
ลุงซักแกเอาทองไปขาย
ฮะ ลุงซักเอาทองไปขายแล้วเหรอ
เออเล็กเดี๋ยวนี้แกให้หมวยไปกันแล้วแล้วหมวยบอกว่าหมวยไม่ว่างหมวยทำการบ้านวันนี้ลูกแกไปขายแล้ว
ทำเปลือที่นี่ไอ้หมวย แกรู้แน่เลยต่อเดียว
ทำเพื่อแม่ถ้าแกแจ้งตำรวจล่ะ
ไม่พืช ถ้ามันสุดๆจริงๆเดี๋ยวก็ยอมรับก็ได้บอกว่าเราก็ไม่รู้เดี๋ยว ทำปลือดีวะ ไอ้มวย ไอ้มวย ฮะ
ไอ้มวย
ลุงซักไหม
ลุงซักแม่
ไอ้มวย
ทำเปลือ
ทำปื้อดีอะ
แกร้องมาเนาะ
ไอ้มวย
หมดทำปื้อทำปื้อ
ไอ้มวย
มึงมึงออกไปออกไปแล้วก็ขอขอโทษขอโทษแกไปแต่บอกว่าแม่ไม่อยู่นะ
ไอ้มวย
หมวยเออ
เออมึงเป็นเด็กแกไม่หานด่าหรอกไปตาเดี๋ยวถ้าแม่
ไอ้มวย
มันด่าต่อเดียวด่าเสียคนหลาแล้วกูเสียแกเลยไปไปไปมึงไปเดี๋ยวแม่ไปดักหลังบ้าน
ไอ้มวย
ไอ้มวย
ลุงซักมวยมวยมวยขอโทษ
แล้วมันก็โทษกูไรแล้วมวย
เดี๋ยวเดี๋ยวเลตันลองใช้ลุงซัก
แล้วกูเอา ทองไปใกล้ ทองปลัดชุน
ทองปัดซุน
กูว่าจะมองว่าแล้วมึงลองกินเลย
แล้วซุนตรงไหนอะลุงซัก
แล้วไม่รู้เลยกูขับรถไปรถมากูเวียนเป็นรอยรอบแล้วไม่พบไม่รู้เปรตไหนเอาไป
อืม บุญมีแต่กำบังจริงลุงซักเตือน
เออ
คนพบมันรู้แม้นว่าเป็นทองคำเยอะกับทองคำข้าว
แล้วไม่รู้เพื่อเพลงแบบนั้นไงมวย
ชาร์จ
หมดแรงเลยกูไหม
ใครเอาไป
หมดแรงเลยลุงรัก
ถ้าดีหรือไม่อะลุงซัก
อ่าดีแล้วกูว่าเป็นรอยรอบแล้ว จบบริบูรณ์แล้วทองกู
ถึงทำเบื่อลุงซักทีนี้
ไม่รู้เลยมวย กูก็เหมือนมัดแล้ว มึงเล่ตามึงอุดใจทองกับยกกับทองกับข้าวมา
ฮันเลย นี่ถ้ามัวไปบอกแม่แม่น่าเสียใจนั่นนี่
เอ จบบริบูรณ์แล้วเรื่องทองเส้นนี้